สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ BC-BAT Online Class นะคะ วันนี้ครูเนยกับครูตุลจะมาสอนการปั้นดินน้ำมันประติมากรรมนูนต่ำและนูนสูงนะคะ ก่อนอื่นวันนี้จะเดี๋ยวเราจะมารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการปั้นในวันนี้ก่อนว่าเราใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง นะคะ แล้วแต่ละอย่างมี ลักษณะในการใช้ยังไง เดี๋ยวให้ครูตุลเป็นคนแนะนำนะคะ
ค่ะ สำหรับการปั้นดินน้ำมันนะคะ หลักๆของเราวัสดุอุปกรณ์ก็จะมี ดินน้ำมัน แล้วก็อันที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ลักษณะต่างๆนะคะ ที่เป็นไม้เราจะเอาไว้เกลี่ยดินน้ำมัน แล้วก็สร้างลวดลายได้นะคะ ก็จะมีแต่ละหัวของมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ขูดดินน้ำมันออกนะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือสแตนเลสหรือว่าโลหะนะคะ เราเอาไว้เก็บรายละเอียดของงาน ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นดินน้ำมันนะที่ครูซื้อมาครูจะใช้ ยี่ห้อ สิงโตตาสิงโต
ใช่
แต่ว่า ที่จริงแล้วเราใช้ดินน้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าครูต้องใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะก็เลยใช้ดินน้ำมันตาสิงโต แล้วพอแกะมาหนึ่งก้อนเนี่ยมันก็จะมีสองฝั่ง แล้วก็แกะมาได้ได้สองฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครูก็มาทำให้มันละเอียดหรือว่าซอยให้มันเป็นชิ้นๆเพื่อที่ว่าเวลาเราเอามาปั้นเนี่ยมันจะได้นิ่มขึ้นแล้วก็ขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าดินน้ำมันที่เราเอาออกมาจากถุงเนี่ยมันยังแข็งแล้วก็ ไม่ค่อยนิ่ม เราจะมีตัวช่วยในการทำให้ดินน้ำมันเนี่ยนิ่มขึ้นแล้วก็ปั้นง่ายขึ้นโดยการใช้อะไรคะคุณตุล
นี่เลยค่ะ ไดร์เป่าผมของเรานั่นเอง
อ่าอ่าให้ความร้อนของเขานะคะและ
ใช่ ทำให้ดินน้ำมันดูนุ่มลง
อ่านิ่มขึ้นนะคะ ขั้นตอนแรกที่เราจะปั้นอันดับแรกเลยคือเราต้องหา แบบคิดแบบก่อนว่าเราต้องการที่จะปั้นรูปอะไร วันนี้ครูกับครูตุลก็เลือกใช้เป็นรูปลายไทย เป็นลายประจำยามแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย ครูพอครูได้รูปแล้วปุ๊บครูก็จะมาขึ้นอ่า
เพจ
อ่า ขึ้นเพจหรือเรียกง่ายๆ
เป็นเพจ
ภาษาเข้าใจง่ายๆก็คือฐาน
ใช่ฐานของมันนะคะ
อ่าขึ้นฐาน นูนต่ำกับนูนสูงแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ครูตุลอธิบายให้ฟัง
สำหรับนูนต่ำแล้วก็นูนสูงนะคะ เอาพื้นฐานเบสิกง่ายๆก่อนที่นักเรียนควรจะต้องเริ่มจากการทำนะคะ การปั้นนูนต่ำเนี่ยให้นักเรียนนึกถึงเหรียญบาทนะคะ มันจะนูนจาก
พื้น
พื้น เพียงนิดน้อยนะคะ เล็กน้อย อาจจะไม่ถึงประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนนะคะ ที่ครูจะสาธิตให้วันนี้
อือฮึ
แล้วก็ส่วนนูนสูงอ่ะ มันก็จะนูนขึ้นมาในระดับประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ความหนาประมาณหนึ่งนิ้ว เดี๋ยวครูตูนกับครูเนยจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าสองแบบนี้มันแตกต่างกันยังไงค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมดินก่อน
ใช่
อ่า แล้วเราก็จะมาขึ้นฐานกันนะคะ
เตรียมดินก่อน ใช่ค่ะ
อ่า เรามาช่วยกันเตรียมดินนะคะครูตุล
โอเคค่ะ
เราจะเอาดินน้ำมันที่เราหั่นไว้แล้ว
หั่นแล้ว
อ่า มาละลาย หรือว่ามาทำให้มันนิ่มขึ้นโดยการใช้ไดร์
ใช่ อันนี้มันยังแข็งอยู่เลยนะคะนักเรียน
นะคะ อ่า อ่า ครูตุลเป่าเลยค่ะ เดี๋ยวคุณเนยจะ
เป่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า จ้า แบบนั้นละจ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะเครียดนะคะ
<laughs>
มันจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็ใช้ลมร้อน
อย่าให้มันละลายมาก อย่าให้มันนิ่มมากนะคะ เอาแค่เราพอปั้นได้ โดยที่มันไม่แข็งแบบนี้ แค่นั้นเองนะคะ ถ้ามันละลายเยอะไปเวลาปั้นเนี่ย มันจะเหลวเกินไปแล้วมันจะขึ้นรูปยากค่ะ
อ่า อันนี้นะคะจะให้ดูสังเกตดูว่าอันนี้มันนิ่มแล้วนะคะ
พอได้แล้ว อ่ะเวลาละ
แต่อันนี้ยังแข็งอยู่เลยใช่
อ่า ใช่
เราก็จะมานวดดินกัน
โอเค ไป
นักเรียนก็จะได้ฝึกการ
กล้ามเนื้อ
ใช่กล้ามเนื้อมือ
กล้ามเนื้อมัดเล็ก <laughs>
เราก็จะมาทำให้มันเป็นเส้น
การขึ้นรูปใช่ไหมคะ
ๆ ก็จะกิ้งแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่งานของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะให้มันกว้างขนาดไหน แล้วก็กิ้งเป็นเส้น แล้วก็วางไว้ค่ะ
ถ้าเราต้องการความ ความสูงหรือว่าความหนาของเพจสูงขนาดไหน ก็อยู่ที่ว่าฐานเราเนี่ยอยู่ที่ความกลมของไอ้เนี่ย ถ้ามันเราอยากให้มันสูงมากแล้วก็ให้มันกลมใหญ่หน่อยใช่ไหมคะคุณตุล
ใช่
อยากให้มันสูงน้อยแล้วก็ทำให้มันเป็นเส้นเล็กลงหน่อย
อ่ะ อันนี้ครูจะเอาประมาณนี้ เล็กน้อย
อ่า แล้วก็มาเรียงต่อกัน
อันนี้ได้หนึ่งเส้นใช่ ค่ะ อันนี้นะคะครูก็ได้มาสองเส้นนะคะ จะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ว่ามันจะเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็เอามาเรียงต่อๆกันแบบ
ต่อกันเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่
เรายังไม่ต้องกำหนดขนาดว่า รูปเราจะต้องเอาเท่านี้หรือเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยให้มันพอเราได้เส้นแบบนี้แล้วเนี่ย เราเกลี่ยให้มันติดกัน โดยใช้เครื่องมือก็ได้ ขอเครื่องมือหน่อย เกลี่ย เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าหน้ามันจะเรียบนะคะ ใช้เครื่องมือเกลี่ยไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าเราทำอยู่แล้ว ดินมันแข็ง ดินน้ำมันมันแข็ง แล้วก็สามารถใช้ไดร์เป่าผมเป่า ช่วยได้นะ มันก็จะดึงง่ายขึ้น อ่านี่ แล้วก็จะเกลี่ยไปแบบเนี้ยเรื่อยๆ ปิดปิดร่องปิดรูมันไป ตอนแรกมันก็ยังอาจจะไม่ไม่เรียบนะคะ อ่าโอเค หลังจากที่เราเกลี่ย อ่าฐานของเราเมื่อกี้แล้วด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอยู่นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่ม วาดรูปลงเพจนะคะ ครูก็จะ กำหนดขนาดของครู สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้ว ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ขนาดพอดีกำลังฝึกหัดนะคะ ให้มันอยู่ในเพจของครู ของครูเนี่ย อันนี้มันเป็นหกคูณหก นะคะ แต่ว่าครูจะวาดให้เล็กกว่าเพจ เพราะว่าครูต้องการแกะออก นะ เดี๋ยวครูจะวาดไปเลย ร่างไปเลย
นักเรียนสามารถใช้เครื่องมือ แบบไหนก็ได้นะคะ ใช้ในการร่างเส้นลงไป
ในภาพลายประจำยามนะคะ มันก็จะมีวงกลม ถ้าใครมือไม่นิ่ง เราสามารถใช้เหรียญในการช่วยขึ้นรูปได้นะคะ เหรียญบาทกับเหรียญสิบ หรือว่าถ้ามีวงเวียนเราก็สามารถใช้วงเวียนได้นะคะ
ค่ะของครูตุลกับครูเนยนะคะ ก็ได้ร่างภาพเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวครูทั้งสองจะมาสาธิตการปั้นให้นักเรียนดูนะคะ
เทคนิคการปั้นของแต่ละคนก็จะ ไม่เหมือนกัน หรือว่า วิธีในการปั้นน่ะมันมันมีมันมีหลายแบบ มันมีการเพิ่มดิน
ใช่
หรือว่าเพิ่มดินน้ำมันน่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกับการค่อยๆแกะออกทีละนิดทีละนิดนะคะ การปั้นมันไม่มีมันไม่มีถูกไม่มีผิด ถ้าเราปั้นเบี้ยว
ใช่
เราก็เพิ่มไปใหม่แล้วก็แกะใหม่ได้ เดี๋ยวจะให้ครูตุลสาธิตการการเพิ่มดินครูเนยจะเป็นคน
ใช่ แกะออก
แกะออกนะคะ แล้วก็การแกะออกของครูเนี่ยครูก็จะมี เทคนิคเล็กๆ ก็คือดินน้ำมันเนี่ย มันนิ่ม แล้วมันไม่สามารถรอได้ เราก็มีตัวช่วยคือการนี่ ครูขอเสก <laughs> อ๋อก็ยกขึ้นมานี่แหละนะคะ <laughs> ครูขอเสกตัวช่วยของครูนั่นก็คือ น้ำแข็ง เวลาเราแกะแล้วดินน้ำมันมันเริ่มนิ่ม นะคะ ถ้าเราไม่ได้แกะในห้องแอร์หรือว่าอุณหภูมิห้องปกติมันจะอบอ้าวหรือมันจะร้อนทำให้ดินน้ำมันเรามันนิ่ม เราก็เวลาเราแกะเราก็เอามาลูบมาทาวางไว้ให้ดินน้ำมันมันเซ็ตตัว ดินน้ำมันมันแข็งเวลาเราแกะมันก็จะแกะง่าย ไม่ยืด ไม่เป็นขุย แล้วก็จะ เนียนเรียบสวยคม เส้นจะคม รูปจะคมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามา เราครูก็จะทาทาแกะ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 ทาทาอยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งงานเลย นะคะ ไปเราไป ทำงานกันได้เลย
ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนให้นักเรียนใส่ตรง กลีบข้างในของลายประจำยามนะคะ ครูก็จะ ปั้นเป็นดินน้ำมันรูปกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ทำให้มันเป็นรูปหยดน้ำ ตรงนี้ก็จะ แหลมๆหน่อยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย กดลงไปบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง กดแบบนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงที่เป็นแหลมๆอ่ะครูจะยกปลายของมัน นะคะ แล้วก็ใช้มือกดๆ ตรงนี้มันก็จะ บางลงนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของมันก็จะคล้ายๆกับเราปั้นรูปใบไม้แบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่า ทีนี้ก็วางลงไปใน กลีบของลายประจำยามนะคะ อ่า ตรงนี้ ปุ๊บ วางตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือ กดมันลงไปนะคะ สไลด์มันลงไป ทีนี้ครูจะยกปลายของมันขึ้นตรงแหลมๆนะคะ นักเรียน ใช้เครื่องมืออันไหนก็ได้สอดเข้าไป แล้วก็ ยกปลายมันขึ้นมานิดนึง จะทำให้ลายนั้นมีความอ่อนช้อยลงไปนะคะ เราก็จะได้ ชั้นที่สองของลายประจำยามนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการเก็บรายละเอียดของลายเรานะคะ นักเรียนสามารถใส่รายละเอียดของมันไปได้นะคะ ค่ะนี่นะคะผลงานของ ครูเนยกับครูตุลนะคะ ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะมาบอกว่าสองอันนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ดูของครูตุลก่อนนะคะ ค่ะ นูนต่ำนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีความหนามาก แล้วก็ มันจะมองได้แค่ด้านหน้าด้านเดียวนะคะ แต่ของครูเนยจะมองได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ เพราะว่ามีความหนา
ยกขึ้นมาได้นะ
ขึ้นมานะคะ อันนี้
อ่านักเรียนจะเห็น
ใช่ค่ะ
ในกล้องว่ามันหนาขึ้นจากนี่
ใช่ แบบนี้นะคะ
ทีนี้ครูจะให้นักเรียนร่วมสนุกในการปั้นนูนต่ำนูนสูงจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำตามให้ปั้นรูปลายประจำยามนี่แหละค่ะ อยู่ที่บ้านไม่ต้องทำอันใหญ่ก็ได้ ให้ทำขนาดสี่คูณสี่นิ้ว จะเลือกทำนูนต่ำก็ได้ นูนสูงก็ได้ แล้วถ่ายรูปของตัวเองคู่กับผลงาน โพสต์ลง Facebook ของตัวเองนะคะ แล้วก็พร้อมแฮชแท็กว่า ปั้นนูนต่ำนูนสูง BC-BAT Online Class นะคะ แล้วครูก็จะเข้าไปดู แล้วก็จะมีของรางวัลให้ทั้งหมด สาม ชิ้น สาม ผลงาน ผลงานละ หนึ่ง เซตนะคะ เป็นอุปกรณ์ปั้นนะคะ เครื่องมือปั้นแต่งดิน ชุด เจ็ด นิ้ว ทั้งหมด สิบ ชิ้นต่อ หนึ่ง ชุดนะคะ ใครทำ ร่วมสนุกกับเรา สวยไม่สวยไม่เป็นไร ร่วมสนุกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวครูก็จะแจกอันนี้ไปเลยใช่ไหมคะครูตุล
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูกับครูตุลก็ขอ ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครูกับครูตุลก็ได้สร้างภาพ
ไม่ไหลใช่ไหม ไม่ไหลค่ะ เอาไหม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 ก็ได้